วันนี้ได้โอกาสต้มตีนไก่จ้ะ จะต้มให้มันเปื่อยๆ แบบแค่ดูดกระดูกอะ ใส่ทุกอย่างใส่เห็ดด้วยใส่ หน่อไม้ ใส่ทุกอย่างที่มี ให้รสออกเปรี้ยวๆ อันนี้หมักไก่ไว้ จะเสียบใส่ไม้แล้วก็จะเอาไปที่บ้านนอกพรุ่งนี้ไปบ้านนอกกัน เหลนๆจะไปด้วย เพิ่งโทรมาเมื่อกี้นี้ บอกว่าฉันจะไปด้วยนะ2 ขวบ 2 ขวบครึ่ง เสียบแล้วได้17ไม้2 กิโล หอมมากใส่ เม็ดผักชี แพ็คใส่ถุงเรียบร้อย เขามีตลาดนัดเล็กๆ อันนี้ขายดีมากเลยเนี่ย พวกขนมนะ อันนี้เป็นพวกขนมปัง อันนี้เป็นเซ็นทรัลเก่า พวกนี้ก็จะโดนทุบหมด เพราะว่าเมืองแร่เขาซื้อแล้ว เขาย้ายเมืองไปอีกด้านหนึ่ง ขนมก็ขนมกินกับกาแฟ อากาศจะร้อนค่ะวันนี้
Så som det ligger just nu efter det korta för
ถึงบ้านนอกก็ วิ่งไปตกปลาเลย
Oj! Oj, oj, oj! Tani!
ฮะ
Titta!
Jo, jag tar kort nu, tar video nu. เหลน บอกว่าให้ดูให้ดู
Den går jag köper ifrån.
หลาน2 ขวบ เหลน2 ขวบอ่ะ
Det är fint.
หยิบดอกไม้มาใส่แก้ว